เราใช้แรงที่เราเรามีแรงตั้งแต่ดีเนี่ยเราสามารถทรงได้ ที่เราไม่ต้องล้ม พอมันมีเรื่องของช่องมา ค่อนข้างแคบปุ๊บอะพอมีเรื่องอุปสรรคทั้งๆที่มันไม่ได้อยู่ในลายนะแต่เราจะรู้สึกกดดัน เพราะเรากลัวมันไงว่าเราทรงตัวมันจะ อ่าเราจะไม่กังวลเลยถ้าเราทรงตัวได้ จำไหมครับว่าถ้าเสียการทรงตัว ดูนะครับพอวิ่งเข้ามานี่ปุ๊บ ไอ้เมื่อกี้ที่ track stand มันสำคัญยังไง ไอ้เปิดเท้ามันสำคัญยังไงลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเราเลี้ยวโค้งขวา เราเลี้ยวโค้งขวาแล้วเราดันยกขา ซ้ายขึ้นมาเป็นไรฮะ ตรงนี้มันขึ้นเนินไง นึกออกไหมถ้าเราปุ๊บบันไดมันก็จะจิก ตอนนี้ก็จบแต่ถ้าเราเปิดเท้าถูกตามโค้งปุ๊บเราต้องเผื่อที่จะมาเลี้ยวโค้งนี้อีกเห็นไหมฮะ ใช่ไหมฮะพอเราเลี้ยวโค้งนี้เสร็จเรามาเลี้ยวเข้าโค้งนี้อีกถ้าเราเปิดเท้าผิดในการโค้ง ขาบันไดเราก็ขูดพื้นเหมือนกัน อ่านะฮะ ตามลายมาครับเดี๋ยวผมปั่นให้ดูช้าๆครับไม่ยากตรงนี้ง่าย
พี่ก็นึกว่าให้ปั่นบน
แล้วก็นอนลงเลย
หนูก็นึกว่าปั่นบนล้อ
พอดีไหม
ยกไหน
พอดี
ยกไหนจำไม่ได้ตอนยกนี่แหละ
พอดี พอมาถึงตรงนี้
พอดีมานี่มา
เรามาดีตีอ้อม
พอดีพอดีชอบเล่นในนี้แน่ๆเดี๋ยว ถ้าเล่นนี้พอดีจับได้
ใช่ไหม
โหน
ขึ้นด้วย แล้วใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ย ผมจะค่อยๆสาธิตให้ดูว่าจริงๆแล้ว เราจะนั่งก็ได้ หรือว่าเราจะยืนก็ได้ หรือจะถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังก็ได้ คราวนี้ประเด็นคือต้องดูที่พื้นฐานของเราก่อนว่า
ครูซัดมาได้เปรียบเลยนะหมอเอ๋
เดิมทีที่เราปั่นจักรยานเนี่ย เราเคยฝึก ยืนไหม ถ้าเรายังไม่เคยฝึกยืนเลย แนะนำให้นั่ง นั่งแล้วก็ปล่อยรถไป อาจจะดึงตัวมาด้านหลังนิด แล้วชนขึ้นมา ก็พ้นแล้ว แต่ถ้าในอนาคตดีกว่าไหม เราสามารถยกล้อขึ้นมาบนนี้ได้ ดีไหม ดีใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนื่องจากเรายังอาจจะทำไม่ได้ เพราะเวลาเรา จำกัดเดี๋ยวเราต้องไปปั่นสามสองกิโล เพราะนั้นยังไม่ได้สอนให้ต้องดึงหน้าดึงหลังข้าม แต่อนาคตเดี๋ยวจะสอนให้เราดึงหน้าขึ้นแล้วก็ดึงหลัง อ่า ตอนนี้ แค่ปั่นมาทรงตัวดีๆครับ กดไปตรงๆ เกียร์ต้อง smooth นะครับ โอ้ยรถคุณตันเนี่ยครับยางไปเริ่มเลยขึ้นไปได้สบายเลย พอให้แรงปั่นกับเกียร์นะครับ ให้มันสมดุลกันมันก็จะพ้นครับ
ตกลงเป็นรถคุณตันแล้ว
แล้วก็เลี้ยว
ตกลงเป็นรถคุณตันแล้ว
ใช่ครับ ใช่เปิดบินเลยครับ
เปิดเปิดไปเลยครับผม
ครับ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ไปเข้าตรงช่องที่มีกลวยเมื่อกี้ครับอ่าครับ เดี๋ยวเตรียมไปรอดูตรงยางเดี๋ยวผมจะสาธิตรอบหนึ่งให้ดูครับ เร็วนะครับ ปล่อยรถขึ้นมา
ดูเร็วดูเร็ว โอ้ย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 
นี่ไม่ได้ยกขาเลยนะ
อันนี้จริงบอกได้ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ แต่ที่เรียนแบบได้
ตรงนี้เราต้องเปิดเท้าให้ถูกนะครับ
เปิดเท้าให้ถูกครับ อ่า เดินนะครับแซกไปแซกไปครับ หาไม้เจอครับ ครับ ตอนนี้ไปตรงนู้นแล้วครับ ไปตรงนู้นแล้ว
เสร็จตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
เป็นอย่างที่คุณวุฒิเคยสอน เวลาลงเนินเนี่ยเออถ้าแบบว่า ไปทาง
ไปไปคาอยู่ไปคาอยู่ยางสีม่วง
ช้าๆหน่อย
อีกรอบครับ
อีกรอบครับ อีกรอบครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ดูไม่ทันช้าช้าช้าๆหน่อยค่ะหนูเนี่ย ช้าช้าช้า
ขอขอภาพ slow motion ขอภาพ slow motion
ไม่ช้าเลยไม่ช้าเลย เร็วมาก
แบบลายลงให้ถูกครับ
ถึงทำตรงนั้นให้เรา